ก็มีความเสี่ยงอยู่ พอสมควรทีเดียวนะครับ เพราะว่ารายชื่อของรัฐมนตรี จำนวนหนึ่งเนี่ย ก็ เป็นรัฐมนตรีที่วิญญูชนนะเขาก็รู้ว่า มีปมปัญหาเรื่องของจริยธรรมอยู่ นะแล้วก็ <coughs> หลายคนก็ติดคดี อยู่ ถึงแม้ว่า อาจจะบางคนอาจจะ ไม่ได้ ถูกตัดสินว่าผิดโดยตรงแต่ว่า ก็ยังติดคดีอยู่แต่ตัวเลขล่าสุดที่เราได้ยินมาก็ประมาณ สิบเอ็ด คนนะครับ
อ่าครับผม
นั่นก็คือเป็นตัวเลขที่เราได้ยินมา แต่ว่าคนที่ที่ชัดเจน ก็อาจจะมีอย่างเช่นคุณชาดา อยู่พรรคภูมิใจไทย
ครับ
นะครับ หรือแม้กระทั่งคุณ เฉลิมชัยเองก็อาจจะมีปมอยู่เหมือนกัน แล้วก็คนอื่นๆอีกที่ ยังไม่มีข้อมูลที่อาจจะเปิดเผยสู่สาธารณะแต่ว่า ในแง่ของการตรวจสอบเนี่ยเขาก็คงจะมีการ รู้กันอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ
ครับทีนี้ไอ้บางคนที่ชื่อยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาไม่ว่าจะของปปชก็ดีของศาลก็ดีมันจะจะมีผลด้วยเหรอฮะเรื่องของจริยธรรมเนี่ยเพราะว่าเหมือนแบบว่าคดีมันยังไม่ถึงที่สุดอะ
ก็ไม่เคยมีคดีใดที่ถึงที่สุดสักคนนะ อย่างคุณพิชิตเนี่ย ศาลอัยการไม่ฟ้องด้วยซ้ำไป ใช่ไหมแต่ว่าศาลก็บอกว่าผิดจริยธรรม
อืม
อ่าแล้วก็เป็นเหตุให้คุณทักคุณเศรษฐา ต้องหลุดจากตำแหน่งนายกเพราะงั้นเนี่ยการที่จะถูกฟ้อง หรือไม่ถูกฟ้องเนี่ยในแง่มุมของศาลแล้วเนี่ย ก็ดูเหมือนว่า จะไม่มีน้ำหนักอะไรทั้งสิ้น ศาลเขาก็จะพิจารณาพฤติการ ที่บุคคลนั้นกระทำและจนเป็นเหตุให้ถูกฟ้อง ว่ามีพฤติการเช่นนั้นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าหากว่ามีพฤติการจริง ถึงแม้ว่าจะไม่ถูกฟ้อง ก็อาจจะโดนก็ได้ นะ แล้วก็ นอกจากเรื่องของจริยธรรมแล้วเนี่ย ก็แม้กระทั่งตัวนายกเองก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ
ครับ
ตัวนายกเองเนี่ยปัญหาเรื่องของจริยธรรม ที่อาจจะเกี่ยวข้อง อย่างเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการสอบเข้าจุฬาเมื่อนานมาแล้วนะครับที่มีข่าวว่า ข้อสอบรั่ว
ครับ
แล้วก็มี มีคนเอาหลักฐานบางอย่าง มาเผยแพร่สู่สาธารณะเช่นเรื่องของคะแนนสอบ ครั้งแรกกับครั้งที่สอง ซึ่งมันต่างกันมาก ครั้งที่สองนี่ก็คือภายหลังมีข่าว ว่าข้อสอบรั่วแล้ว อันนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุสงสัย ได้ เหมือนกันนะครับแล้วก็คนที่ มีการสอบสวนกันเรียบร้อยแล้วว่า เป็นจุดที่ทำให้เกิดการรั่วเนี่ยก็คือเป็นอดีตปลัด
ครับ
ทบวงมหาวิทยาลัยในยุคนั้นนะครับซึ่งต่อมาก็กลายมาเป็น รัฐมนตรีช่วย ของพรรค <coughs> ผมอาจจะเป็นพรรคพรรคนี่แหละพรรคที่อยู่ในเครือข่ายของตระกูลชินวัตรนั่นแหละครับ
งั้น ครับงั้นก็หมายความว่า
หรือว่าเรื่องเรื่องยายเนื่องเรื่องยายเนื่องเองก็เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งก็เป็นปม
อ่ะ ครับผม
แต่จริยธรรม ที่อาจจะถูก ร้องเรียนแล้วก็ ถูกตัดสิน
ครับ
เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องของคดีจริยธรรม มันถ้าหากว่าไปทางปปช แล้วก็สู่ศาลฎีกามันจะต้องใช้ระยะเวลา พอสมควร
ครับ
อาจจะเป็นปีหรือสองปี แต่ถ้าหากว่าไปทางศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ อันนั้นอาจจะใช้เวลาเร็วอาจจะหกเดือน หรือ อาจจะมากกว่านั้นไม่เท่าไหร่ก็อาจจะ ถูกตัดสินได้เหมือนกันอย่างกรณีของคุณเศรษฐาเนี่ยก็ประมาณ สองสาม เดือนเองนะ
ครับ
หลังจากที่ถูกยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ต้องดูว่า บรรดานักร้องที่เขาเตรียมกันอยู่เนี่ย จะยื่นคดี ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงหรือไม่ ถ้ายื่นไปศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงเนี่ยมันก็จะเร็ว
ครับ
นะสามเดือนก็จะรู้แต่ถ้ายื่นผ่านกกต.หรือว่าปปช.อันนั้นก็อาจจะช้าหน่อย อาจจะกินเวลา อาจจะเกินหกเดือนไปนะจึงจะ สามารถที่จะรู้ได้ว่า ผลการตัดสินจะเป็นอย่างไร
อ่างั้นกำลังจะบอกว่าถ้ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งยังยืนครมแบบเดิมสิบเอ็ดคนที่มีปัญหารวมตัวคุณอุ๊งอิ๊งด้วยเนี่ย หกเดือน มีสิทธิ์จะ ไปเหมือนคุณเศรษฐา
หก มันก็อยู่กับเงื่อนไขไง
นึกออกฮะ
ว่า
ถ้าไปทางศาลรัฐธรรมนูญก็ก็ก็คือมีสิทธิ์ว่าหกเดือน
เออไม่ใช่อย่างนั้น มีสิทธิ์หกเดือนถ้าไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ ว่าแต่ว่าการยื่นศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย มันต้องเอ่อใช้องค์ประกอบ ที่ ครบถ้วนนะในการยื่น อย่างเช่นสวหรือสส
ครับ ครับ
เป็นผู้ยื่น นะแล้วก็สสเนี่ย ถ้าเป็นสสตอนนี้ที่ถ้าจะยื่นอ่ะนะ ก็จะมีสสน่าจะมีมีอยู่พรรคเดียวที่จะยื่นก็คือพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าเสียงเนี่ยไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ
อือฮึ
ในการที่จะยื่น ส่วนพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนเขาคงไม่ยื่นเพราะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการ ใช้องค์กรอิสระเหล่านี้เนี่ยมาวินิจฉัย
ครับ
จริยธรรมสสหรือว่าของ สมาชิกสภานิติบัญญัตินะครับ
ครับ ทีนี้แน่นอนครับว่าดูจากรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยถูกร้องแน่นอนเรื่องคุณสมบัติรัฐมนตรี อาจารย์มองว่ามันมีทางออกของพรรคเพื่อไทยกับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ย เรื่องนี้
ก็ ทางออกของเขาเหรอ ก็เขาคงจะต้องต่อสู้แหละนะว่าถ้าถูกยื่นแล้วเนี่ย ก็ต่อสู้ทั้งในระดับของตัวปปชหรือว่ากกต เองนะว่าก็ต้องไปอธิบาย อย่างเช่น เรื่องที่ถูกยื่นไปแล้วเรื่องของการยุบพรรคเนี่ย ที่ถูกยื่นไปแล้วก็ต้องไปอธิบายไปต่อสู้ถ้าหากว่า หน่วยงานระดับต้นเนี่ยอย่างกกตมองว่ามันไม่เข้าข่ายเขาก็
ครับ
ยกเรื่องไปก็จบตรงตรงนั้นนะ
อืม
แต่ว่าถ้ากกตบอกว่าเข้าข่าย แล้วก็ยื่น ไป ยังศาลรัฐธรรมนูญต่ออันนั้นก็ต้องไปสู้กันต่อในศาลรัฐธรรมนูญ สู้กันแล้วเนี่ยศาลจะฟังมากหรือน้อยแค่ไหนเนี่ยก็อันนั้นก็แล้วแต่ศาลแต่ว่าผมคิดว่าเขาก็คงจะต้องต่อสู้จนถึงที่สุดนะ
ครับ
ในการที่จะทุกขั้นตอนนะตั้งแต่ขั้นต้นไม่ว่าจะเป็นทางปปช หรือกกต แล้วก็ถ้าเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าศาลฎีกาเขาก็ คงจะต้องต่อสู้แหละนะ
อืมก็คือต้องสู้สู้อย่างเดียวเลยเพื่อแก้ต่าง ตรงนี้ไม่สามารถทำเป็นอย่างอื่นได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรัฐมนตรีได้ไหมฮะ
เปลี่ยนรัฐมนตรีถ้าอยากคือ
เอาคน เอาคนที่ไม่มีปัญหา
คืออย่างนี้มันมันมีมันมีหลายเรื่องนะ
ครับ
คือหนึ่งตัวคุณแพทองธารเองจะเปลี่ยนไหมล่ะนายกอ่ะ มันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
นะแต่ตอนนี้คือตัวคุณแพทองธารเนี่ยโดน หลายคดี นะ ตั้งแต่ที่โดนไปแล้วเนี่ย ก็ ที่มีการยื่นไปแล้วก็ ทางเรืองไกรนะเขาก็ยื่นให้ตรวจสอบ
ครับ
ในเรื่องของการ ถือหุ้นสื่อ ถือหุ้นบริษัท
ตัวบริษัท
ต่างๆเออ อันนั้นก็เป็นแพทองธารโดยตรง หรือว่าเรื่องของยายเนื่อมก็แพทองธารโดยตรง
อืม
เรื่องสอบข้อสอบก็แพทองธาร อ่ะเพราะเนี่ยตัวแพทองธารเนี่ย คงเปลี่ยนไม่ได้ นะ
ครับ
แล้วยังไงเพื่อไทยก็ก็ไม่เปลี่ยน
อ่า
แล้วรัฐมนตรีคนอื่น
ครับ
รัฐมนตรีคนอื่นเนี่ย ถ้าหากว่าทาง เอ่อกฤษฎีกาเขามองว่ามัน มันมีปมปัญหา
มีปัญหาอืม
เอ่อเขาก็อาจจะเปลี่ยนคนก็ได้ อันนั้นก็คงไม่ลำบากหรอก อ่ะแล้วก็ อย่างสมมุติว่าชาดาเนี่ยถ้ามีปัญหาก็ก็เอาน้องเขามา
ครับ
แทนก็ได้เพราะว่าเคยเคยสมัยพลเอกประยุทธ์จำได้ใช่ไหมตอนแรกเนี่ยก็จะตั้งชาชา ชาดาแต่ว่าท้ายสุดพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ตั้ง
ครับ
นะว่าว่ามีเรื่องมีปมปัญหาแบบนี้แหละ แล้วก็มาอีกทีหนึ่งก็มายุคสมัยเนี้ยยุคสมัย เศรษฐาเนี่ย ก็ได้นั่งเข้าไปตอนนั้นก็เอาน้องเข้าไป
ครับ
นะ อ่าอันนั้นก็ก็เปลี่ยนได้
แต่แต่ ครับแต่แม้ว่าจะผ่านกฤษฎีกาแล้วก็ตามอย่างของคุณเศรษฐาก็ผ่านเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ ถูกร้องก็ไม่รอดอยู่ดี
คือตอนเมื่อก่อนเนี่ย ก็ยังไม่รู้ไง
อืม
ก็ไม่แน่ใจ ว่าจะผิดหรือไม่ผิดยังไงแต่ตอนนี้รู้แล้ว
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดมาตรฐานไว้แล้ว
อืม อ่าก็ก็คือณตอนเนี้ยถ้าใครมีชนักติดหลังเนี่ยส่วนใหญ่ก็
อ่าถ้าหากว่า
จะไม่ค่อยรอดเพราะว่ามีแนวคำวินิจฉัยออกมาแล้ว
คือต้องดูพฤติการนะว่า ไอ้คำร้องที่ ผู้ยื่นเรื่อง
ครับ
ร้องไปเนี่ยนะ อ่าสมมุติว่า อ่า ชฎาเนี่ยนะตั้งมาแล้วเนี่ยมีคนร้องก็ต้องดูว่าตัวพฤติการที่ถูกร้องเนี่ยคืออะไร อ่า ถ้าหากว่าพฤติการนั้นเนี่ย อ่าศาลเห็นว่า มันเข้าข่าย ผิดจริยธรรม อ่าไม่ว่าจะซื่อสัตย์ไม่เป็นที่ประจักษ์ หรือว่าผิดจริยธรรมข้ออื่นๆดังนั้นเนี่ยก็อาจจะ
ครับ
อาอาจจะโดนก็ได้นะแต่ว่าถ้าหากว่า เอ่อพฤติการที่ร้องไปมันอ่อน อันนั้นก็อาจจะหลุดก็ได้ อ่า มันก็ต้องต้องดูว่าไอ้ตัวพฤติการที่เป็นปมเนี่ยมันคืออะไร อ่ะแล้วก็คนร้องเนี่ยเขา จะโยงได้มากได้น้อยขนาดไหน อ่ะอย่างกรณีพิชิตเนี่ยมันชัดนะก็คือถือถุงขนมไป
ครับ
แล้วในนั้นเนี่ยใส่เงินไว้สองล้านเนี่ยไปที่ศาลเนี่ยมนุษย์
ครับ
ที่ไหนก็ทำกัน นะ
ครับ
อันนั้นก็คือชัดเจนว่ามันส่อแวว ที่มีเป้าประสงค์บางอย่างนะ
ทีนี้ถ้ามองของอีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่า <coughs> เอ่อเรื่องของจริยธรรมเนี่ยมันจะทำให้ เอ่อประเทศมันติดหล่มไหม มันเหมือนเป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่าทำให้มันไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้ มองยังไงฮะ
เนาะ คือมันเป็นแน่นอนนะ คือตอนนี้เนี่ยเอ่อใน สังคมการเมืองไทยเนี่ยมันจะมีปมปัญหาอยู่ ที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ครับ
คือเรารู้ว่า นักการเมืองจำนวนมากของประเทศไทยเนี่ยไร้จริยธรรมแน่ๆแล้วก็มีประวัติไม่ดี บางคนก็เคยติดคุกต่างประเทศมาก่อน ก็ยังมาเป็นรัฐมนตรีได้ นะแล้วก็คดีก็คดีค้ายาเสพติดเนี่ย อ่ะ หรือว่าเป็นมาเฟีย ผู้มีอิทธิพลก็ยังเป็นรัฐมนตรีได้ ก็วิญญูชนไม่ต้องวิญญูชนหรอกคนธรรมดาสามัญเนี่ยรู้กันไปทั่ว ว่ามีลักษณะแบบนั้นจริงนะก็ยังมาเป็น แล้วก็เจ้าตัวเองก็ก็ยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าจริยธรรมเนี่ยมัน มันไม่ได้บอกว่าเมื่อ เมื่อคุณเปลี่ยนเนี่ยคุณบอกว่าคุณเปลี่ยนแล้วมันจะไม่ครอบคลุมนะมันก็ครอบคลุมนะมันก็ก็ยอมรับเองว่าเมื่อก่อนเนี่ยเออเขาก็เป็นอย่างนั้นแล้วตอนนี้เขาก็เปลี่ยนนะ เอ่อทีนี้เนี่ย เมื่อปมปัญหาว่านักการเมืองของเราเนี่ย ไม่มีสำนึกเชิงจริยธรรมเนี่ยนะ เอ่อเวลา จะดำรงตำแหน่งอะไรเนี่ยเขาก็ ยังดำรงตำแหน่งอยู่ แม้ว่าสังคมจะท้วงติงแล้ว ก็ก็ไม่ลาออก นะคือตอนนี้เนี่ย นักการเมืองแบบเก่า อย่างพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้
ครับ
ก็เรียกได้ว่า ยังขาดสำนึกเชิงจริยธรรม นะ เพราะว่าถ้ามีสำนึกเชิงจริยธรรมเนี่ยเขาก็ถอนตัวก็ตัวเองก็รู้นะว่าตัวเองเนี่ยมี ปมปัญหาอะไรอยู่บ้างในอดีตก็ประกาศถอนตัวไปไม่ต้องส่งชื่อตัวเองบอกหัวหน้าพรรคว่าผม ไม่ขอเป็นภาระก็จบไปแต่ว่านี้ยังดันดันดื้อดึงที่จะส่งชื่อไป นะ เอ่อมันก็เป็นปมปัญหานี้แหละ
ครับ
ทีนี้เนี่ย ถ้าหากว่า สังคม สามารถที่จะกดดันให้บรรดา นักการเมืองเหล่านี้เนี่ยเกิดความสำนึกแล้วก็ลาออกจากตำแหน่งด้วยตัวเองเหมือนกับนักการเมืองต่างประเทศใช่ไหม
ครับ
มีเรื่องอื้อฉาวนิดเดียวเขาก็โค้งคำนับขอโทษแล้วก็ลาออก
ครับ
ถ้า นักการเมืองไทยเป็นอย่างนั้นได้เนี่ย เราก็ไม่ต้องมี ไอ้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มา วินิจฉัยเรื่องจริยธรรม
ครับ
ของนักการเมืองนะ
อือฮึ
แต่ทีนี้เนี่ย ไอ้คนเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็มองประเด็นนี้ไง มองประเด็นว่านักการเมืองไทยเนี่ยสำนึกจริยธรรมไม่ค่อยมีนะ ก็เลย มอบอำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญนะเพื่อที่คิดว่าจะเอามาแก้ ปมปัญหานี้ แต่ปรากฏว่าพอมอบอำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกลายมาเป็นว่า ศาลรัฐธรรมนูญก็สวิงไปอีกขั้วหนึ่งเลย
อืม
นะก็ทำให้องค์กรอิสระเนี่ยก็ถูกมองว่ามันเป็นเครื่องมือทางการเมือง
เครื่องมือ
เออที่จะใช้ในการกลั่นแกล้งกัน นะอย่างชัดเจนนะ ซึ่งบางเรื่องเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง นะมากนัก แต่ก็พยายามโยงให้มันเกี่ยว นะ สมมุติอย่างง่ายๆเนี่ยอย่างสมมติเรื่องคุณเศรษฐาเนี่ยนะ
ครับ
คนที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือพิชิตพิชิตนะ
ครับ
แล้วก็ <clears throat> เมื่อพิชิตลาออกเนี่ยที่จริงมันก็ควรจะจบนะแต่ว่าก็โยงว่าเออ อ่าคุณแต่งตั้งมาเนี่ย
อืม
แต่งตั้งคนที่ไม่มีจริยธรรมมาก็แปลว่าคุณไม่มีจริยธรรมด้วยอันนี้ก็อาจจะเป็นการตีความที่ อาจจะ อะไรล่ะเกินเกินเกินไปนิดหนึ่งนะ
อือฮึ อือฮึ
มันก็สัมพันธ์ทางอ้อมมันไม่ได้โดยตรงนะ
ครับ
ทีนี้เนี่ย หรือว่าเรื่องอื่นๆเรื่องการยุบพรรคเนี่ยนี่ยิ่งชัดเลย กลายเป็นเครื่องมือในทางการเมือง
การเมือง
เพื่อที่จะยุบพรรคที่ บรรดาชนชั้นนำที่กลุ่มองค์กรอิสระเหล่านี้เนี่ยมองว่าเป็นปรปักษ์หรือว่าคุกคามผลประโยชน์ของเขาเขาก็สั่งยุบไป เพราะงั้นเนี่ย ปัญหาก็คือว่าจะ หาความสมดุลตรงนี้ได้ยังไง
ครับกำลังจะถามว่าควรลดอำนาจ
นะ นั่นแหละคือปัญหาใหญ่
อืม ควรลดอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญลงไหมฮะในมุมมองของอาจารย์
ผมคิดว่าอำนาจศาลรัฐธรรมนูญต้องลดนะถ้ามีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องลด คือเรื่องแรกก็คือเรื่องยุบพรรค อ่ะอันนี้ต้องลดนะครับเพราะว่าการตีความยุบพรรคของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ย แกเอาคาดการณ์ผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วมาตัดสินปัจจุบันก็คือเรื่องมันยังไม่เกิดแล้วก็เอาคาดการณ์ว่าจะไป กัดเซาะผลทำลายนู่นไปนู่นเออแล้วก็เอามา
เป็นอย่างนั้นอ่า
ตัดสินในปัจจุบันนะ เออนั่นก็คือแบบ วิเคราะห์หรือว่าอนุมานที่เกินเกินความเป็นจริงไปนะก็กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือว่าเรื่องปัญหาจริยธรรมเหมือนกัน จริยธรรมเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ย คือหนึ่งเนี่ยก็คือต้องให้องค์กรที่เขา ดูแลอยู่เนี่ย เป็นผู้ตัดสินกันเองนะอย่างเช่นสภาทนายเนี่ย ก็ตัดสินสภา อาชีพทนายนะ
ครับ
ไม่ใช่มาตัดสินอาชีพหมอได้เมื่อไหร่ไม่ได้นะนี่ก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มี มาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยก็ตัดสินในศาลรัฐธรรมนูญกันเอง
อือฮึ
นะแล้วก็เนี่ยกรณีเนี่ย มีศาลรัฐธรรมนูญคนหนึ่งเนี่ยที่ไปพูดซึ่งอันนี้วิญญูชนรู้เลยว่ามันไม่เหมาะสมก็ยังไม่เห็นทำอะไรกันเลย
อ่า ครับ
เป็นพวกเดียวกัน ไม่ตั้งกรรมการสอบจริยธรรมนะ
อือฮึ
เอ่อแล้วมาชอบมาเนี่ยตัดสินจริยธรรม ข้ามองค์กรอันนี้ก็คืออำนาจที่เกินเลย เอ่อทีนี้เนี่ยถามว่า แล้วอย่าง จริยธรรมของสสสวอ่ะ ใครดูแล อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกอ่ะ คือจำได้ไหมตอนที่สวที่เขาสอบจริยธรรมพวกสวสวทรงเออะไรพวกเนี้ยนะ
ครับ อ่า อ่าฮะ
ก็ช่วยกันนะ
เอาช่วยกันเอง
ให้ให้พวกเดียวกันเองก็ช่วยกันอีกนะบอกว่า <laughs> ไม่ผิดจริยธรรมเออเออไม่ร้ายแรงตักเตือนและท้ายสุดก็ตักเตือนก็ไม่ได้ตักเตือน
อ่า
มันก็อุ้มกันเองนะ เออสวก็อุ้มกันนะ คืออันนี้ก็คือเป็นปมปัญหา อันหนึ่งที่ว่าจะหาจุดสมดุลได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเออผมคิดว่าถ้าจะ สอบเรื่องจริยธรรมเนี่ย ในกรณีสมาชิก สภาทั้งหลายเนี่ย
ครับ
มันก็ควรจะมีคณะกรรมการจริยธรรมที่อาจจะมีองค์ประกอบ
อืม
องค์ประกอบ ทั้งสมาชิกของตัวแทนขององค์กรนั้น นะอย่างเช่นจากสส
อ่าฮะ
สว
ครับ
นะ แล้วก็ ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก
ครับ
เข้ามาด้วยก็ได้จากการ
อืม มีหลายๆส่วนเข้ามา
ได้รับเสนอชื่อนะแล้วก็เป็นคณะกรรมการมาสักชุดหนึ่ง นะเพื่อที่จะ วินิจฉัย ปัญหาจริยธรรม แทนที่จะให้ศาลวินิจฉัยก็ให้เนี่ยองค์กรเนี่ยวินิจฉัย ก็อาจจะนี้ก็อาจจะเป็นทางออกอันหนึ่งแต่ว่าทางออกที่มันยั่งยืนจริงๆเนี่ย ก็คือการที่ สังคมเนี่ยประชาชนทั้งหลายเนี่ย มีความตื่นตัวแล้วก็ส่งแรงกดดันลงไปไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือว่าองค์กรอื่นๆ ส่งแรงกดดันไปจนกระทั่งนักการเมืองเหล่านั้นเนี่ยเกิดสำนึกขึ้นมา แล้วก็ถ้ามีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องใช้คณะกรรมการ ก็ได้ นะ อันนี้ก็เป็นเป็นพัฒนาการ แต่ว่าอีกยาวนะอีกนานแหละถ้าจะมีแต่ว่าในขั้นนี้เนี่ยถ้ามีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีคณะกรรมการจริยธรรมเป็นการเฉพาะ ที่ วินิจฉัย จริยธรรมของบรรดาสสนักการเมืองเนี่ยแล้วก็มีตัวแทนที่ที่หลากหลายหน่อยนะครับ
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกบวกราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับสามร้อยหกสิบกรัมบวกบวกนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำหม่ำอ่าดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับทีเด็ดของแท้แน่นอนนะครับมีสองแบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคาสองร้อยยี่สิบบาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันตั้งแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับอยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละสองร้อยยี่สิบบาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่องฟรีซมานะใส่ช่องฟรีซมานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่องฟรีซแหนมยุคนครับ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหนึ่งชุดเนี่ยจะมีถึงสิบชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนูสองเม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา สามสี่ ปีนะครับตอนตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น เอฟ ซี สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษงภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาทสองบาทเพราะนั้นเนี่ย คือคือเป็นองค์กรข่าวไง Easy Yukhon Easy News เนี่ยมีทีมงานโอ้เป็นสิบกว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมากหม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะสามร้อยหกสิบกรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ